ผูกในตนเองที่ถนัดนะครับ แต่ผมมันถนัดแบบนี้นะครับ ผูกให้มันตายไปเลยครับผมตายไปเลยคือวิ่งแบบไม่ต้องตอดคือ ให้หลายๆครั้งเลยครับ ให้มันไม่หลุดแล้วครับผมใส่นะครับผูกให้พอดีนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเหลือซ้ายขวายาวมากอันนี้มันจะรู้สึกแบบรองเท้ามันสายมันตีไปตีมาจะทำให้เราเสียสมาธินะครับอันนี้ของผมนะครับ ครั้งนี้ครับผมผูกสายรองเท้า ผมผูกสายรองเท้าเนี่ยครับผมอยากจะยืดนะน้องตายดีๆนะเดี๋ยวเห็นของดี
อุ้ย
ครับผมผูกสายรองเท้านะครับ
มีหรือเปล่าล่ะของดี
ไม่มีครับผม ตอนนี้นะครับฝากกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมก็แต่ถ้าไปแชร์ในกลุ่มอื่นๆก็ต้องขอ อนุญาตเขานะครับ เพราะว่ามันเป็นการรบกวนของแอดมินนะครับผม ผูกนะผมแล้วแต่นะครับ โอ้ครับผูกนะครับ นะครับ วิ่งนะครับ แบบนี้ก็ใช้วิ่งนะครับ ผมปกติเป็นรองเท้าวิ่งนะครับ แต่ว่าการที่ผมเอามาเดินก็ต้องดูแบบส้นมันไม่ต้องสูงมากนะเพราะเราใช้แค่ปลายอย่างเงี้ยครับ เนี่ยเดินนะครับ วิ่งอยู่เนี้ยครับเตะขึ้นมา วิ่งให้เดิน เดินใช้ปลายเท้าอย่างเงี้ยครับ เดิน มาแล้วพี่
โอ้ไม่ร้อยนะ
สวยสีสวยไหมครับ ให้พี่ดิวเทคขาเลยอย่ายกขาเลยเทคให้
ของผู้หญิงชัดๆเนอะ
ไม่ตายแล้ว อยากก็ให้ผู้รู้ความจริงเดี๋ยว
เล็ก
พูดคำว่าเล็กได้ไหมไม่ได้ยินเสียงอยู่ที่ผมไหม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยว รองเท้าผมขอเก็บรองเท้านิดนึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยว
เอารีวิวหน่อยของพี่หนังแท้นะคะ
เชื่อเลยค่ะนางแท้เลยค่ะพี่สมพิษเรา
ตัวนี้มาแล้วนะ
น้องเจอรี่เดี๋ยว
3 โลนี่มันตามตีเราก็ผมไม่ได้ทำเลย
น้องยี่เดินตามสักรอบได้ไหมพี่ตบพิษวิ่งไหม
ฮะ
วิ่งเปล่าครับวิ่งไปเดี๋ยว
เอาไป
ไลฟ์สดอยู่ครับให้เพื่อนๆในเพจได้
ได้ค่ะแต่จะทันหรือเปล่าคะ
รับชม อะไรนะครับ ไม่ต้อง
ตามได้ค่ะแต่จะทันหรือเปล่า
เดี๋ยวเราพี่สมพิษนะครับ
เสียเวลาเรา น่าจะ ลำบากหน่อยรองเท้าเขานุ่ม
เดินเดี๋ยวผมแนะนำการเดินนี้ครับ เดินนะครับผมเดิน แขนต้องอยู่แบบนี้นะครับ แขนล็อกขึ้นมาอย่าให้สูงมากอย่าให้ต่ำลงไปนะครับ อยู่แค่ระดับเอว อยู่แบบนี้นะครับ อยู่นะครับฝึกตีแขนนะครับ หรือมีขวดน้ำซ้ายขวาก็ถือด้วยนะครับ วิ่งก็เหมือนกันใช้ลักษณะ เหมือนกันเลยครับมาจากท่าวิ่งนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเดินเนี่ยเราต้องใช้ส้นเท้าเหยียดไปข้างหน้าน่องต้องตึงนะครับ ผมผ่านลำตัวหนึ่งคือขาต้องตึงแล้วครับผมอ๋อจังหวะนี้ได้ต้องผ่านแล้วต้องไปแล้วนะครับ ผม กติกาจะมีสองแบบก็คือ ขาต้องไม่ลอยนะครับ ผมเข่าห้ามหอคือลักษณะการวิ่งนะครับ วิ่งนี่คือวิ่ง ครับ เดินต้องขาข้างใดข้างหนึ่งต้องสัมผัสพื้นนะครับ ถ้าเกิด เป็นระดับ มือสมัครเล่นหรือว่าเดินแบบฝึกเดินนะครับ มันค่อนข้างที่จะเห็นชัดเลยว่าเท้าสองข้างอยู่แบบนี้เท้าสองข้างอยู่นี้แสดงว่า 100% 100% 200% ลงเต็มฝ่าเท้าเลย ลงเต็มฝ่าเท้า แต่ถ้าเกิดระดับแนวหน้าเนี่ยเขาไปแค่นี้แค่นี้วางแค่ 10% 10% วางแค่ 20% ของเท้าเนี่ยจิกกระตบยกจิกแล้วยกไปเลย ยกไปเลยมันจะดูเหมือนกับเท้าลอยนะครับ แต่ว่าบางครั้งอ่ะต้องแบบกล้องต้องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์อาจจะดูว่าแบบว่าลอยก็ได้นะครับ แต่คือระดับโลกเขาต้องเดินแบบ มันจะไปแบบเอื้อยเหมือนเต่าเป็นไปไม่ได้ครับ เลื่อนไปต่อเนี่ยเดินนะครับเดินนี่เดินนะครับเดิน
อ่า
เดินครับ เท้านิ่มนะครับ เนี่ยเดิน เดินนะครับ พี่เคยเดินป่ะ ลองดูไหมสักนิดหนึ่ง
เอาเลย
มาโก้มาเดี๋ยวเนี่ยสอนพี่เขานิดนึงพอดีเชื่อในสนาม
อ่า
โอเคเดี๋ยวน้องเดินตามพี่นะครับ
จ้า ค่ะ
มา ตัวยกแขนขึ้นมานะครับ ดึงตรงนี้ก่อนเหมือนท่าวิ่งครับดึงดึงดึง ดึงดึง โอเคเดี๋ยว ผมไม่เดินตอกส้นก่อนนะครับเดินตอกส้นต่อส้นตอกส้น
อ๋อเดินต่อส้น
ต่อส้นตอกส้นต่อส้น
โอ้ย
ยกฝ่าเท้าขึ้นมากระดกขึ้นมาครับพี่ใช้หน้าแข้งนี้นะครับ ให้เป็นหน้าแข้งเหยียดตรงเลยเหยียดตรงเลยนะได้แบบนี้แอนนิดนึงแล้วก็ข้างนี้ ซ้ายขวาเลยพี่ตามตลับไปเลยช้าช้าช้าใช่โอเคปล่อยมือก่อนก็ได้
อ่า
เหมือนเราเดิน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 บนเส้นตรงเดินเนี้ยเดินเนี้ยบางคนไม่ถนัดมันจะล้มแต่ว่าเราไม่ต้องเกร็งตอนแรกไม่เป็นไรครับ
อ๋อ ใช่ เออ
ก็ไม่ต้องเกร็งขาไปเลย ต่อก่อนผมก็ล้มเหมือนโค้ชครับมาก่อน
อ๋อ อ๋อต่อก่อนแล้วค่อย
ต่อ ก่อนต่อสั้นๆก่อนแล้วฝึก
ไป อ่า
เพื่อให้รู้ว่าเราได้เปิดฝ่าเท้าขึ้นมาเปิดฝ่าเท้าส้นเท้าลงเปิดฝ่าเท้าลง
ใช่ ครับ ต่อช้าๆก่อนอ่าโอเคครับ
ช้าๆก่อนนะโค้ชครับตบลงตบไป ได้เลยเหมือนตอนนี้เราจำเป็นต้องดูได้นะครับดูได้ถ้าเราช้าวันนี้เราจะล้มนะครับ
อ่า อ่า
ทีนี้มองข้างหน้าเลยมองข้างหน้าเดินใช้ความรู้สึกไปเลยตบไปเลยไปเลยครับ ไปเลยวันนี้ไป ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เอาเดินเดิน เดินเดินใช่ไหมครับไอ้ดึงแขนไป
ได้แบบนี้ได้ไหมแบบนี้
เยี่ยม เยี่ยมฝ่าเท้าตบลงฝ่าเท้าตบลงเลย
เออ
แบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
นี่นะ
อ่า
ต้องเอาร้อยไปนะครับ
อ่า
ได้นะครับผมโอเคนี่คือผมเร็วเร็วเร็วดูตัวเร็วดูตัวผมไม่ได้ใช่สอนผมไม่ได้สอนลัดขั้นตอนนะครับแต่เพียงแค่ผมทำสอนไม่เป็นนะครับ ใช่ เดินไปก่อนเดินไปก่อนย้ายเดี๋ยวจะใส่เดี๋ยวจะมีศาสตร์และศิลป์เข้ามาก็คือพวกสะโพกพวกอะไรแบบนี้ครับ เหมือนบางคน เคยเต้นลีลาด อะไรแบบนี้
อ๋อดูลีลาดูลีลา
ลีลาดให้มันต้ามันจะเป็นแบบนี้ผมก็ไม่เคยเต้นหรอกแต่ผมจินตนาการได้เราต้องเลื้อยเหมือนงูครับ
อ่า อ่า
ใช่ต้องสะบัดต้องสะบัดแต่ว่าน้องเก่งด้วยบางคนเป็นเร็วบางคนเกร็งนะครับก็ธรรมดานะครับเราไม่จำเป็นต้องไป พอรอได้ด้วย
โอเคขอบคุณมากครับ
ออกเสร็จแล้วเหรอ
เอาต่อไหมอ่ะ
รอดีเดี๋ยวบอกคนนิดนึงใช่แล้วก็เดินต่อส้นไหมแล้วเดินเป็นเส้นเดินกลางแขนเลยต่อส้นเป็นกลางแขนเดินเลยเดินแล้วไม่ต้องกระดกแบบนี้ก็ตบกระเท้าลงเลยลงเลย
อ๋อ อ๋อ
ไปเลยไปเลยเดินเลยฮึบ ใส่เลยใส่เลยไขว้ขาเลยให้โค้ชแบบนั้นแหละ
อ๋อ
ใช้สะโพกหน่อยสะโพกหน่อยบิดซ้ายบิดขวาใช่เนี่ยทำไมต้องกลางอันนี้เพราะโฟกัสอยู่ที่ก้นไงก้นแบบนี้ครับเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ใช่
ก้นมันจะสยาย
ใช่ใช่ใช่ครับผมใส่เอวใส่เร็วโยกโยกโยกใช่ไหมครับโอเค ทีนี้ แบบนี้ทำเป็นไหมครับ แบบนี้ไฟ ขาวแบบนี้พี่อยู่บนคุณผู้หญิงอยู่บนเส้นเลยครับ
อยู่บนเส้นเลือก
อยู่บนเส้นเลยพี่ครับผมโอเคเอาซ้ายไปหน้านะครับกระดกขึ้นมา
เออ
ฮะ
ตบลง ไปข้างโน้นหมุน
แป๊บเดียวรู้สึกตึงเลยอ่ะ
ตบลง ไป โอเคไป ไปบิดหลบล่างนะโอเคไป
บอกว่านะ
ไปเร็วเลยได้ไปเลย บิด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 เนี่ย พี่บิด
อ๋อ
บิด บิด
ถ้ามันยังไงยังไงอยู่นะโค้ช
ก่อน คือเป็นพื้นฐานที่เราเล่นนะครับเล่นไปก่อนเล่นได้ ซ้ายซ้ายเอาปล่อยเท้าตรง ไปเลยเท้าตรงเลยสองต้นเลย นี่ซ้ายแล้วก็หน่อย เป็นแล้วนะครับ คืนนี้กลับไปนวดกันนะ เออนวดให้ฉันหน่อยเนี่ยอยู่นี่พี่ทำแบบนี้ก่อนนะ นี่ โอเคดีตรงนะย่อ ก้นนี่ตึงนะ ตึง ตึงฝ่าเท้าพี่วางฝ่าเท้าเลยห้ามยกส้นเท้าเท้าอยู่นิ่งเลยไม่ต้องขยับ ดังดึกดึกดึก โอเคนะดึงแขนซ้ายขวากลางกลาง ไอ้ดังนะไอ้ก้นดังเลยฮึบฮึบเอาตีแรงๆฮึบ พี่ตีนี้โอ้จะล่าวยศมาก เป็นคนสั่นซื้อไปในเวลา ทำทั้งแถมทั้งคนแถมทั้งบ้าน โอเค โอเคนะครับโอเคพี่จับความรู้สึกนี้ไว้แล้วก็ขาไปแบบนี้ เอาส้นเท้าเปิดฝาหน้ายกส้นเท้าขึ้นมา ยกฝ่าเท้าขึ้นมายกส้นเท้ามาตบไปตบ ข้างเปลี่ยนข้างแบบนี้นะจับความต่างขายาวขึ้นโอเคต่างขาไปต่างขาไข้ลง โอเค เอาเดินเลย ใกล้ๆต่างขายาว ยาวรองเท้าดึงแขนจับความรู้สึกลึกๆไว้ ตรงเท้าไป ดึงไป เดี๋ยวจะโป๊กไปหน่อย ไม่เป็นไรใช่ โอเคเรา ใช่บางครั้งอ่ะมันไม่สามารถที่จะทำให้สมบูรณ์แบบได้ในวันเดียวแต่บางครั้งเราแค่บางคนกังวลเรื่องเท้าพอเท้าได้ข้างบนยังแข็งเพราะผมตัวเองอ่ะผมคนที่เดินเก่งกว่าผมก็จะมองว่าผมแข็งมากแต่ถ้าเกิดผมมองพี่ผมว่ายังแข็งแต่ยังไปได้แต่ว่าบางครั้งเราต้องฝึกเรียนรู้ create กับตัวเองอ่ะค่อยๆเป็นค่อยไป ได้โอเคพี่ขอบคุณมากครับผมก็เจอกันใหม่
เป็นไงบ้างครับพี่วันนี้มาเรียนรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ไปดีครับผมก็กลับไปนวด
ดีใช่ไหมครับ
ประสบการณ์ใหม่ๆครับโอเคครับ
โอ้
น้องเชอรี่กับพี่สมพิษไปไหนละ
ค่ะ